เออ สตอเป็นแล้วจ้าพี่น้องสตอที่พระเจ้าวิ่ง วิ่งใต้มานะคะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งใต้มาแล้ว นี่ อ้าสตอเป็นแล้วจ้าสตอมาจากนครศรีธรรมราชนะคะ ป้าจ๋าไปวิ่งใต้มาเพราะว่าชอบแล้วก็ซื้อสตอมา ซื้อมาสองต้นนะคะ ซื้อมาสองต้นเนี่ย ต้นกับบริใหญ่เด้จ้ะ แต่ป้าจ๋าค่ะ อ่าขยายลองขยายเบิ่งหนนะว่า อ่าสิเห็นบ่หนนะ เดี๋ยวป้าจ๋าอยากให้พี่ๆน้องๆอะไรพ่อบ้านให้ดีใจนะจ้าเฮ้ยมันยังใต้ขา พ่อบ้านให้ดีใจเลยจ้า ดีใจว่า เฮ้ยจ้าสตอสตอออกแล้ว อันนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดเนาะค่ะ มาพร้อมกับป้าจ๋าเลยนะคะ แต่ก็ระยะ ก็สีห่างกันบ้างนะคะแต่ป้าจ๋าเอามาให้เบิ่งว่าพ่อบ้านดีใจคักเนาะค่ะใครเห็นสตอเห็นสตอ มาช่วยรุ้นหน่อยด้วยว่าเพิ่นสิจับอยู่บ่นะสตอจากนครศรีธรรมราชมาอยู่ที่นครปฐมนะคะ นี่ เดี๋ยวเด้อ มีอีกบ่ ก็จะหาก็เด้อ เพราะว่าพ่อบ้านมาส่องว่าเห็นลายอันนั้นอยู่แต่ว่า ช่อนี่เพิ่น ช่อนี่เพิ่นอนักว่าหะนะ ลายหูลายตาประจานนี่เด้อ โอ้ โอ้ อันนี้ประจาขยายซื่อๆเด้อ เพื่ออยากให้พี่ๆน้องๆได้เห็นสตอออกแล้วจ้า มาดีใจน้ำพ่อบ้านหน่อยเด้อพ่อบ้านให้สิดีใจหลายค่ะโอ้ยลายอันสั้นหน่อยเด้อ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ต้นเพิ่นก็ บ่ได้ใหญ่เลยค่ะ บ่ได้ใหญ่เลยค่ะ ต้นเพิ่นหาธรรมดามาก พอจ๋าเห็นก็ฟ้าวบอกเพื่อนเพื่อนให้ดีใจคักและเจ้าของ อันนี้ค่ะเป็นของที่ของคุณยายนะคะ แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ปลูกไว้นี่เพื่อว่ายังบ่ได้กลับยังบ่ได้หยังแบบนี้ก็ได้กินน้ำเพิ่นแบบนี้ก็น่าจ้า บ่คิดว่ามันจะสำเร็จนะนะแต่ก็อันนี้เพิ่นน่ะเพิ่นตอนมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอาจจะมีบางส่วนที่เพิ่น กำลังสิเป็น เพราะว่ายอดก็กินแซ่บสตอนะ จะจักสิให้เบิ่งแบบใด มีพวกนั่นล่ะ ชัดกว่าที่สุดแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ